สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พิสาสิริโครงการ เก้า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำรั้วโครงการ ซึ่งเราตัดเหมาให้กับผู้รับเหมา แล้วเกิดเคสขึ้นโครงสร้างของบ้านที่ข้างเคียงล้ำเข้ามาในแนวเขตของโครงการ มันก็มีเคสก่อนหน้านี้เจ้าของโครงการได้มีการตกลงร่วมกับเจ้าของบ้านเอาไว้แล้ว ให้เราเป็นผู้รื้อถอนในส่วนที่มันเกินเข้ามา ผมในฐานะวิศวกรของโครงการได้รับคำสั่งจากเจ้าของโครงการก็ต้องเข้ามาแก้ไขประเด็นที่เกิดขึ้นเราก็ทำการรื้อถอนในส่วนที่ล้ำเข้ามาส่วนที่ไม่ได้ล้ำเราก็ไม่ได้ไปยุ่ง หรือไม่ได้ไปทำการล้ำเข้าไปในที่ของเขา ส่วนที่เราแก้ไขตอนนี้เราทำการทุบรื้อถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ผู้รับเหมาที่ทำรั้วโครงการเขาสามารถดำเนินการต่อไปได้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ไหมสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะสมัยก่อนการรังวัดอาจจะใช้คนหรือเครื่องมือยังไม่ทันสมัย มันเกิดความผิดพลาดกันได้ ซึ่งสมัยนี้ปัจจุบันการรังวัดก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง มีพิกัดจากดาวเทียม มันทำให้การรังวัดแม่นยำมากขึ้นสำหรับใครที่คิดจะสร้างบ้าน หรือซื้อที่ดินเป็นของตนเอง ก็อยากจะแนะนำให้นำเจ้าหน้าที่รังวัดเข้ามา เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้อง และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปครับ